สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแต้ว ณฐพรเข้าวัดทำบุญเรียกได้ว่าเธอคนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีประเด็นให้พูดถึงกันอย่างมากและก่อนหน้านี้นางเอกสาวซุปตาแต้ว ณฐพรเตมีรักเพิ่งจะอวดมุมแซบในชุดว่ายน้ำสีขาวแมชกับเสื้อคลุมยาวและกางเกงยีนส์โพสต์ริมชายหาดรับแสงสวยๆยามเย็นพร้อมเผยกล้ามเนื้อท้องที่ผ่านการออกกำลังกายมาเป็นอย่างดีจนได้ยอดไลค์ไปแบบรัวๆก่อนที่เจ้าตัวจะเพิ่มระดับความตาสด้วยการปล่อยเซตภาพในโลกแฟชั่นสุดแซ่บสวมเสื้อดีไซน์เก๋เผยให้เห็นความเนียนออร่าเต็มเต็มตา match กับกางเกงขาสั้นโชว์ความสวยพร้อมโพสต์ inner สุดปังแม้จะเอามือปิดใจไว้แต่ก็ต้านทานความแซ่บของเธอไม่ได้จริงๆแต่ล่าสุดสาวแต้วขอเบรกความแซ่บแบบชั่วคราวปรากฏตัวด้วยชุด match กับผ้าพื้นเมืองหันหน้าเข้าวัดทำบุญงานนี้ก็บอกเลยว่าถูกใจแฟนๆที่ชื่นชอบสาวแต้วในโหมดสาวหวานเรียบร้อยพากันเข้ามากดไลค์ให้รัวๆจนยอดไลค์มากมายกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามไม่ว่าเธอนั้นจะแต่งลุคไหนก็จะเหมาะกับเธอไปซะทุกอย่างแต่ก็ไม่วายมีประเด็นให้พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องซึ่งตัวเธอเองนั้นก็จะพยายามปล่อยให้ผ่านไม่เก็บมาคิดมากให้ตัวเองไม่มีความสุขท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ